Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับชายทีวีวันนี้ผมอยู่เกม Injustice สอง นะครับ Mobile นะครับ แม่ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะโด่งดังมากเลยครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ Mobile ครับเราจะมาเช็คดู สักหน่อยนะครับว่ากราฟิกมันนี่ใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค Harley Quinn อ่าพร้อมละ จัดเลย ผมว่ากราฟิกมันคงจะสวยน่าดูครับค่อนข้างจะ แตกสเปคพอสมควร เอ้ย ทำไมไม่ยอมทำงานเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
No place to hide.
มันตาเราที่จะต้องต่อสู้แล้ว เจาะยางเจาะยางโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Push yourself harder.
อ่าแบทแมน ซุปเปอร์แมนมาแล้วครับ โอ้ยยา
I'm Batman.
โอ้โหมุดไม่ได้เลยอะ
I'll never stop.
ทำไมมันกดไม่ค่อยติดเนี่ย
Push yourself harder.
เอิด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 
I will pulverize you.
ผมว่าเราสูสีกับแบทแมนแล้วครับเปลี่ยนเป็นฮาร์ลีควินมาสู้ดีกว่า
This is for your own good.
โอ้โหหนักเลยคราวนี้
I'm sick of people trying to kill me!
I'll never stop fighting.
You're gonna play nice!
I will pulverize you.
ครั้งเดียวเอง
I'll never stop fighting.
เออ เรียบร้อย ผมว่ามันกดค่อนข้างยากไปหน่อยนะ หรือผมตั้งปุ่มไม่ค่อยแม่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ไอ้ยะ The Flash มาดวลกับ The Flash ซะหน่อยครับ เจ้าแห่งความเร็ว ใครเนี่ยมาสู้ก่อนเนี่ย เฮ้ยอ๋ อ
Push yourself harder.
พี่แกก็ ซ้อมไว้ซ้อมไว้
I'm Batman.
นี่จบ The Flash มาแล้วครับ อยากสู้กับ The โอ้โหโอ้ โห
You keep falling behind.
เฮ้ยมาดีว่ะ เฮ้ย
Born to run.
เขาปล่อย skill บ่อยมากเลยเนี่ย
There's no place to hide.
กดไม่ติดอีกแล้วอ่ะเอ้ย
I'm Batman.
อืออะไรเราหารพลังไว้ให้ฮาร์ลีควินจัดการ
Evidence suggests you'll lose.
จัดการหน่อยฮาร์ลีควินเป็นไงล่ะ
Prepare to be perforated.
โอ้โห ไอ้กราฟิกถือว่าใช้ได้เลยนะมันผมไม่รู้ว่าถ้าเล่นในมือถือเนี่ยมันจะกินสเปคมากน้อยหรือเปล่านะ แต่ว่าถือว่าโอเคเลย แต่ตีเรื่องกดไม่ค่อยติดนะเนี่ย ผมว่าผมตั้งจอยแม่นแล้วเนี่ยยังไม่ติดเลย ไอ้ยอไซบอกวาวเนี่ยต้องจัดซะหน่อยละก่อนอื่นเราต้องมาไล่ดูก่อนนะครับว่ากดปุ่มไหนบ้าง โอ้เดินมาให้เขาตีอีกแล้วอะ
There's no place to hide.
โอ้โหเขาซอยมีดใส่ไม่ยั้งเลย
I'm Batman.
อือกันไว้ก่อน กัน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 เฮ้ย มา ตาเราบ้างแล้ว
Push yourself harder.
โอ้ยไซบอกยิ่งต่อยไม่เข้าเขาเนี่ย
I won't break anything important.
โอ้ตายเลยอ่ะ
You're a real buzzkill.
I'm almost embarrassed for you.
จัดหน่อยสิฮาร์ลีควิน
Gonna feed you to Button Lou.
โอ้ยโดนเหมือนเดิมอ่ะ
Now for the big guns.
Prepare to be perforated.
จบจบจบ เป็นไงแล้วครับ โอ้โหแฮร์รี่ควินอีกแล้วครับ จบที่แฮร์รี่ควินส์อีกสองแมตช์เองอ่ะ เอาสักหน่อยดีไหมเนี่ย เจอใครนะอควาแมน โอ้โห จัดไปเลยครับ ใกล้จะใกล้จะเจอครบทั้งแก๊งของ Justice League แล้วครับ หมายถึงแก๊งแกนนำนะ โอ้ โอ้
Push yourself harder.
เจ้าลิงกอริลล่าเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย แต่อีกสักทีนึงก็น่าจะจบแล้ว นี่อควาแมนมาแล้วครับอควา แมน
There's no place to hide. You can't beat an Atlantean.
โดนซะหน่อยแล้ว โอ้โห เฮ้ย อาเธอร์
I'm Batman.
อาเธอร์
Push yourself harder. You're drowning.
จบแน่ มันจะจบอยู่ที่แบทแมนนี่แหละ โอ้ ฮาร์ลีควิน จัดให้พี่สัก
Feel Poseidon's wrath.
ตั้งหน่อย สิ ฮาร์ลีควิน
Prepare to be perforated!
เรียบร้อย แบทแมนหารพลังเยอะครับ <laughs> ฮาร์ลีควินเลยชิวๆ เอาถึงห้าก็พอ เฮ้ย ไม่ได้ เราต้องชนะสิ ต้องชนะสิ
There's no place to hide. Feels good to be green. Push yourself harder.
โอ้โห พลังกรีนแลนเทิร์นแม่งแทบไม่ลดเลยอะ
Please make this challenging.
Gonna feed you to Button Lou!
I'm the real Green Lantern.
นี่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 
Prepare to be perforated!
โอ้โห ชนะครับ ฮาร์ลีควิน แม่ สู้ไปตั้งนานนะเมื่อกี้ คือ คือ Green Lantern เนี่ยมันพลังเยอะกว่าอยู่แล้วแหละ <laughs> โอเค ยกคอยต่อยสักแมตช์หนึ่งดีกว่า กำลังได้ทีเลย มันก็กดได้ไม่กี่ปุ่มอะนะ ตาม skill มัน อีรอบนี้เจอฮาร์ลีควินด้วยกันวะ เดี๋ยวลอง edit ทีมดูก่อน เราเอาใครมาไว้ในทีมได้บ้าง วันเดอร์วูแมนเหรอ นี่ มา เฮ้ย เล่นคนแรกเลยดีกว่า อยากเล่น Wonder Woman ดูบ้าง จัดเลย เอาไม่ไม่ไปเนี่ย มา Wonder Woman ครับ เฮ้ย ให้เกียรติ ควีนแห่ง Amazon Lily ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้มันของ One Piece
Taste my blade.
โอ้โหเดี๋ยวไม่ยั้ง เข้าไปต่อยไม่ได้
For the gods!
เออ เฮ้ย
You picked the wrong fight.
โอ้โห ตายละ มาฮาร์ลีควินมา
You're gonna play nice!
เจอฮาร์ลีควินด้วยกันครับ
Na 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 na! I'm sick of people trying to kill me! You're gonna play nice!
ฮาร์ลีควินเจอกันเอง เป็นยังไงล่ะ
Prepare to be perforated!
ตาเราบ้าง
Gonna feed you to Bart and Lou!
โอ้โห ชนะร่างก๊อปปี้ครับ เจอกับ Wonder Woman เหรอ เอ้ย เบนว่ะ เฮ้ย ว่าจะเลิกแล้ว เอาอีกสักตาดีกว่า เจอเบน เจอเบน มันยืนนิ่งอีกแล้วอ่ะ กดไม่ไปอ่ะ อืม เฮ้ย เบนมาแล้ว โอ้โห รุนแรงว่ะเบน มา
You're a real buzzkill.
ถอยไปก่อนละ ตั้งหลัก
Such a frail body.
ต้องได้เดือดร้อนแบทแมนแล้วคราวนี้
I'm Batman.
เฮ้ย ต้องชนะอยู่แล้วเซ่ มีตั้งหลายคนกว่า เนี่ย
Push yourself harder.
นั่นไงเห็นไหม ผมยังไม่ได้ปล่อยท่าไม่ตายนะ เพราะมันไม่ถึงสักที <laughs> จนแบทแมนเลเวลสี่แล้วอะ ตัวนี้ตัวไหนเนี่ยผมไม่รู้จักชื่อมัน คือตัวละคร ดี ซี นี่มีค่อนข้างจะเยอะนะ แต่ว่า มันไม่ค่อยจะดัง หรือว่าผมไม่ค่อยอยู่ในวงการนะ เฮ้ย โอ้โห โหดเหี้ยม
For the gods!
Should I kill you or cripple you?
เจอแบทแมนหน่อย
Push yourself harder.
เฮ้ย โอ้โห หลบได้อะ
I'm a lethal weapon.
กดไม่ติดอีกแล้วอะ
There's no place to hide.
Quit embarrassing yourself.
I'm Batman.
อืม หารพลังให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
Push yourself harder.
โดนแล้วกู เยี่ยม เฮ้ย ครั้งเดียว ครั้งเดียว โอ้โห ไม่ต้องเดือดร้อนฮาร์ลีควินครับ แม่ชนะแล้ว จะเลิกเล่นก่อนดีกว่า ยัง ยังตั้งปุ่มไม่ค่อยแม่นเลย เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาตั้งใหม่ดีกว่า อ้าว แค่นี้ก็พอก่อนนะครับ วันหลังค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งปุ่มแล้วมาเล่นมันๆดีกว่า รอบนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเพราะว่าง่วงนอนแล้ว บ๊ายบาย
So now I gotta say goodbye.